ผมรู้สึกว่าเหมือนคุณทำอะไรผมไม่ได้เลยว่ะ แข็งแกร่ง
เออ ดีมากเลยคุณก้าวแต่สักวันหนึ่งเอ่อคุณจงจำไว้เลย ว่าวันนั้นมันจะมาทันที ว่าในการล้างแค้นยังไงล่ะ
ระหว่างนี้ก็รอ
ฉันน่ะ
รอลบ
ถือค้อนอยู่ และฉันจะทุบหัวแกตอนไหนก็ได้
ระหว่างนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเบียวนะฮะ
มามาคุณซีคุณนั่นแหละเดียว
ไม่จริง
เออ
ต่อให้คุยคุณจะเดียว
เอานะ คุณเสียเขาโคตรแย่เลยฮะ
คุณก็ยิงกระจอกมาเป็นตรงๆเลย
คุณเสียตอนนี้เขาเปิด auto-tune นะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิสต์นะฮะ และคุณก้าวก็ปรับเขาสิบบาทนะฮะ
มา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 ผมจะปรับเขาเลยเขาไม่มีตังค์ด้วยซ้ำเลย
นี่ เอาจริงๆคืออ่าตอนนี้กูรู้สึกอยาก
เขา
ที่จะตายมากๆเลย
ขนาดนั้นเลย
อ่าถามหน่อยคือมีใครเคยมีประสบการณ์อะตัว เคีย
ไม่มีครับ
ใช้โปรไฟล์นี้แล้วจะมีคนแซวไหม
ไม่รู้จักเขา
โอ้ my god
ผมไงอะ
โอ้
แกรู้เปล่าแกกำลังอยู่ต่อหน้าคนที่กำลังทำโดจินของแกโนจินนะรู้เปล่า
เออคุณก้าวอะ ผมเยี่ยมถาม
โอ้เชี่ยโอ้
คุณก้าวผมเยี่ยมถาม
กูไม่ว่าโง่
คุณก้าว
อะไร
เมื่อไหร่อ่า
มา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 
คุณนำจะทีโพสแล้วกลับมาทำแอนิเมชันฮะ
เออรอรอไอแพดรอไอแพดอยู่
โอเคถ้างั้นกูขอเปิดเพลง เอ่อ กูขอเปิดเสียง sound The Backroom แป๊บ
แบบรีมิกด้วยนะ
รอไอแพดอยู่ กูซี
โอเคเอ่อคราวนี้ไมค์กูไม่ก็จะมีเสียง
ลูกเปล่า
The Backroom เข้าละ
โอ้ไม่ว่าโมชินเลย
ต่อยหน้าคุณกาแม่งเลย
เอ้ยเล็กช่วยกูทำไม
ผมแม่งโคตรเฟี้ยวเลย
เล็กช่วยกูทำไม
โอ้เฟี้ยวมากๆเลย
เดี๋ยวหาเล็กช่วยกูทำไม
คุณซีเขา
เฟี้ยวจริงๆ
เดียวโคตร เอาจริงนะคุณซีเขาโคตรคอมมาดูดากอนเลยเว้ย
เอาเชดี้เชดี้ เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขาดอีกเมื่อเลย
เออ คุณเสียอ่า คุณสนใจเปิด auto-tune โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไหมฮะ
มึงเดาจูนอยู่นะแต่กูขี้เกียจใช้
เปิด
เออ
ใช้เสียงแคปนะ
ตอนนี้คือ เอ่อ กูมีใบอนุญาตเข้าไปที่ศูนย์ เอฟ บี ไอ เพื่อจับคุณก้าวข้อหาทำโดจินโดยไร้ใบอนุญาต
เออผมอยากรู้ว่าคนที่ชื่อว่าซีเบอร์นี่คือใครนะ
โอ้
อะไรประมาณ
ใครเข้ามาไอเดีย
อ๋ออี
โอ้นั่นมัน
เย้
รหัสสุดเก่าแก่
อย่านะอย่าละ เนี่ยไอ้สัตว์
ผมรู้แล้วใคร
แม่ง ละสำรอง
ไอ้มังกร
เออ
ไอ้มังกรคอมมาโดวีกูนี่หว่า
ไม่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  สาเหตุมันเกิดจากกูเข้ารหัสในโทรศัพท์ไม่ได้
ว้าวเฟี้ยวมาก
สาเหตุจะเกิด
เป็นสาเหตุที่เป็นแนวมาก
ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเท่าปกโปรไฟล์ของคุณเลย
คุณซีเชื่อมดิ เดี๋ยวอ่าวิญญาณไนกี้อ่ะมันจะสามารถต่อยหน้ากูตายได้ และรวมถึงตัวกู
ๆเฮ้ยคนเราไม่ได้พูดดีๆไม่พูดตัดเลย
จะไปหาจีซัสและให้จีซัสช่วยช่วยไอ้สัตว์
อะไรเมื่อกี้
เออ
แกเลยพูดอะไร
ไม่มีครับไม่มี
เออช่วยไหม
ถูกหัว
คุณก้าว
ไม่มี
ช่วย
คืออ่า
ไม่มี
เมื่อไหร่ตัวคุณนั้นแม่งจะไปใน The Backroom สักทีวะ
เออตะกี้ผมก็โดนแล้วผมโดนหลุมดำดูดไปแล้ว
ดีเร็วมากเลยนี่ เดี๋ยวเมื่อไหร่ตัวกูจะตายนี่
เดี๋ยวมากเลย
เปิดเปิดแบบ
ฉันยังไม่ตายไม่มีวันตาย
แล้วก็ทุกคนอย่าไปสนใจเสียงรบกวนที่กูนั้นฆาตกรรมเด็กน้อยแถวนี้แล้วกัน
โอ้ชี เพลงเบนดี้มา ปัญญาอ่อน
อีเซนผมจะร้องเพลงลิขสิทธิ์ให้คุณเลย เออลืมไปว่าร้องเองมันไม่ติดลิขสิทธิ์นี่หว่า
อย่าเปิดเพลงลิกโนเด็ดขาดนะ ไม่งั้นใน voice chat นี้มันจะระเบิดทันที
กาลาผมเอาสิ รับไปซะโรตีน
ปัญญาอ่อน
เออ
ปัญญาอ่อน
เออแล้วเออกูขอพูดไปก่อนนะคุณซีแม่งเป็นอวน
ซี
ปัญญาอ่อน
เนอร์
เออคุณซีส่งรูปโปรไฟล์คุณมาหน่อย
ทำไม
ไม่มี
เสียใจแล้ว
ไม่มี
บอกมาบอกว่าจะไปทำอะไร
ไม่มี ไม่มี
บอกมา
ไม่มี
เฮ้ยไม่ส่ง
เป็นอาร์ตเป็นอาร์ตเป็นอาร์ต
เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
บอกผมก็บอกไปแล้วเป็นอาร์ตอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อาร์ต
เออเอาจริงนะคือทำไมกูรู้สึกเหมือนตัวเป็นกูเป็นกบกระกอบโง่ๆวะ
เชี่ยลิ้นพันตึกตึกก่อน
เอา เอเซน
และตอนนี้กูกำลังจะฆ่าพวกมึง
ตัวกับปี้ ไอ้ไผ่ผมได้ไหมพี่
ปัญญาอ่อน
โอ้ no
อ๋ออ๋อ
<laughs>
ปัญญาอ่อนเนี่ย
เออดังนั้นสำหรับอ่าคลิปเป็ดโง่นี่ก็ขอฝากไว้ให้รู้เลยว่า ถ้ามีคนบอกว่าว่ามึงหล่อไหมให้ไปส่องกระจกอยู่ ดูแล้วอ่า
ปัญญาอ่อน
มึงจงรู้ไว้ ว่าเขาอ่ะต้องแย่งเครื่องคุณ